แค่สิบเม็ดหายเลย
แค่สิบเม็ดเองเหรอครับ
แค่สิบเม็ดรู้เรื่องเลย มันเหมือนกับกงจักรอยู่ในหัวเราอะทรมานมากเป็นตัวเนี้ยก็ต้องทำอย่างงี้บีบหัวอย่างเงี้ย
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หายสามแคปซูลแม่รู้เลยสามแคปซูลรับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาแม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
ถ้าเกิดมียาตัวนี้สงสัยต้องนอนติดเตียงยาว
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่านี่นะคะเรียกได้ว่านะคะ
เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
ปวดไมเกรนบวกกับความดันไขมัน มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมอง มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม มันจะปวดเต้นตุบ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 เลย เวลามันปวดทรมานมาก คิดว่ายังไงก็คงจะหายาก เพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ มันก็ไม่ดีขึ้น บางทีมันเบลอแล้วก็บางทีมันตาผ้ามัวเป็นเวียนหน้าด้วย แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่ามันหายปกติ จนหลวงพ่อบอกโอ้โหมันยาวิเศษไหมตอนเย็นทานอีกเม็ดหนึ่งคือมันเหมือนปกติจนสามารถที่จะทำงานได้ทุกอย่างลงไปกวาดใบไม้ลงไปสวดมนต์อะไรต่างๆ นั่งสมาธิแต่ก่อนนี่นั่งสมาธิไม่เป็นสมาธิหรอกพอได้ตัวนี้ไปเออปรากฏว่าเรานั่งได้เป็นสมาธิได้ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันหายจริง
เป็นเส้นตีบมาประมาณสองกว่าปีแล้วครับทำงานไม่ได้เดินนานไม่ได้นานหมอเขาบอกเป็นเลือดนืดเป็นมึนมัวครับนั่งเซเดินเซบ้านหมุนอะไรนะจะเป็นวูบแล้วก็เป็นพูดไม่ชัดนะนะปะเบี้ยวอะไรพวกเนี้ยจะคิดอะไรก็จะคุยไม่ไม่ชัดไงสลึมสลือตอนช่วงนั้นเราก็ทานหมดไปหนึ่งแผงแล้วมันรู้สึกรู้สึกดีดีดีขึ้นมันมันสดชื่นมันไม่ตื่นมามันสดชื่นสบายไม่มัวพอดีขึ้นมาเรื่อยๆนะจากที่จะผ่าตัดนะคงคงไปถึงผ่านจุดนั้นละ
ครับ
เข้าเวลาเราทานมันมันมีรู้สึกเลยแล้วว่าเหมือนเลือดอะไรเราจะไหลดีขึ้นอะไรมันมันมันมีความรู้สึกนะเมื่อก่อนจะมีอาการบ่อยเยอะมากมันดีขึ้นมาเป็น แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันดีขึ้นมาเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นั่งก้มเป็นชั่วโมงได้สบายสบายเลยที่มานั่ง
ครับ
ทำงานได้นะลุกขึ้นจะไม่มึนนะเมื่อก่อนเวลาเรานั่งนานนี่จะมึน
ครับ
แล้วเรามากินทานนะ เค โอ นี่รู้สึกว่ามันเวลาเรานั่งยืนขึ้นมึนจะไม่ค่อยมีละแผงแผงแรกนี่ได้รู้เลยครับรู้สึกเลยครับ